วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรา
เย
เย้้
ฝนตกฝน โอ๊ยแว่นเอ้ยลมตีแว่น
โอ๊ย โอ้ลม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 
เอ้ยเอ้ย
ไอติมเหรอ
สี่วิตอนนี้มันคือที่สิบแปด
อ๋อ
เก้าเอ๊ะกลับไปเจอกันอีกสามวีก็ สามสิบสี่สี่วี
เฟเมเฟมินีน นินคือใครอะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรา เย้ ก็จะมาพาทุกคนไปดูว่าเราจะไปไหนกันบ้างในวันนี้เนาะ รู้แค่ว่ามีช้อปปิ้งหนึ่งที่ แต่ว่าที่อื่นๆไม่รู้ แต่ตอนนี้ฝนตก
ตกแล้วเหรอเฮ้ยตกแล้ว
ตกแล้วนี่ไง เมื่อกี้ยังไม่ตกแต่ตอนนี้ตกแล้ว
อืมฝนตกทุกวันเลย
ค่ะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปวัดกัน
ใช่เรามาวัดเป็นที่แรกวันนี้
ใช่ เพื่อความปัง
ใช่
เออ ไหนๆเราก็มาถ่ายซีรีส์ที่นี่แล้วเราก็โอเคมาวัดที่นี่หน่อยละกัน
ใช่มาเอาเลิกเอาชัยก่อนเลย
อย่า อากาศดีเนาะ
ใช่อากาศดีมากฝนตกปล่อย
ฝนตกฝนฝนโอ๊ย แว่น เอ้ย ลมตีแว่น
ๆโอ๊ย
โอ้ลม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 
เอ้ยเอ้ย
ลมลม
เอ้ย
มีน้ำตกด้วย น้ำตก
อุ้ย น้ำตก
น้ำตก
ทุกคน เราอยู่กันที่
วัดอะไรนะ
วัดนานโซอิน
เออ
แล้วก็จะมีค่าเข้าสามร้อยเยน ซึ่งก็ประมาณหกสิบบาท
แต่ตอนนี้
เอาเสื้อคลุมไปมาติดไป ได้
โอ้บรรยากาศดีมากอะ
จริงอากาศดีมากอ่ะ ทุกคน
อุ้ยตรงนี้แบบ
ตรงนู้นเหรอ
มีแบบ
หมอกหมอกหมอก
หมอก จะเริ่มหนาวละ
เอาเหรอ
อืม
ทุกคนคือจริงๆวัดทุกที่แหละเนาะก็ต้องแต่งตัวให้แบบ
เฮ้ย ใช่ใช่
มิดชิดอะไรอย่างงี้จะได้
มีชิด
ไม่มีปัญหาในการเข้า
ให้เกียรติสถานที่
ย่า ไม่หรอกวันนี้แบบเราไม่ไม่ได้รู้กันด้วยแหละว่าเราจะมา
ใช่เราไม่ได้ คุยกันว่าเราจะมาวัด
ใช
ลงมาแล้วเซอร์ไพรส์ก็ไม่เป็นไร
่ เออ อุ้ยตรงนี้ร่มรื่นอ่ะ
โอ้ตรงนี้อันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะโอ้อากาศหนาวมาก
เอ้ยแล้วตอนนี้เรากำลังขึ้น
เออ
เนินนะคะมันก็เลยฮึบนิดนึง
อาจจะดูฝืนหน่อยนะ
แต่มันหนาวจริง
เนี่ยของดูสิมันเป็นเนินอ่ะไม่อยากมองให้เห็นข้างบนอ่ะนี
นี่่
โอ้ฮ่าฮ่า
เหนื่อยอยู่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ทำไมถึงมีแมว
วิวสวยเนาะแบบอยากแพนกล้องให้ดูความสวยงาม
อยู่กับ สวยมากอู้หูคนเดินผ่านกล้องเมื่อกี้สวยมาก
อืมแล้วไปกันต่อที่ข้างบน
เราต้องขึ้นถึงไหนเนี่ย
เราไปไหนหรอ
อู้ปลา
เฮ้ยมีจริง
ปลาครับ
มีปลาคาร์ฟ
แล้วปลาครับที่นี่อ้วน
ว้าตัวใหญ่บึกมาก
ปลาอ้วนทุกตัวเลยอะเขาเลี้ยงยังไงอยากเลี้ยงให้มันอ้วนแบบเนี้ย
ดูดิเขาตัวใหญ่มากเลยอะไปกันต่อไปกันต่อคือมีน้ำตกอยู่ทุกที่โอ้ยเกาะไว้นะเกาะกันไว้นะ
อุ้ย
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 อันนี้คืออะไร
โอ้ โอ้นี่ต้นไม้แบบ
อุ้ย นี่นี่นี่เขาให้ทำอะไรอ่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ปะ
อุ้ยอ๋อต้นเนี้ยเหรอ
ฟิลแบบผ้าผูกสีไทยอะดูดิ
ห้ามถ่ายรูป
อ๋อ
วนรอบต้นไม้
หมายถึงว่าอะไรเดินเหรอ
ต้องวนรอบต้นไม้แล้วก็ไป
ห้ามถ่ายเราว่าน่าจะต้อง
หรอโอเค โอเคงั้นห้ามถ่ายนะทุกคน
คน
ตอนนี้เราก็มาเดินห้างกัน
ใช่ตอนนี้เย็นมากแล้วเราเดินมาทั้งวันเลย
เป็นไง ใช่แต่ว่าเฟย์ซื้อของเยอะมากใช่ไหมไหนเล่าซิซื้ออะไรมา
เลยซื้อรองเท้าไปสองคู่เอง
เออ
ใช่เพราะว่า
โห
เดี๋ยวมันไม่ได้ใช้เงินแล้วมัน
ไม่สบายใจปะ
ค่อยมีความสุขใช่
เออวันใช้เงินวันใช้เงินวันเนี้ย
ถูกถูกถูกแล้วเมย์ซื้ออะไรไปบ้าง
เมย์เมย์ซื้อแต่ตุ๊กตาของฝากแค่นั้นแต่ว่าของให้ตัวเองไม่ได้ซื้อเลยอ่ะคือนี่ก็แอบนอยเหมือนกันที่ยังไม่ได้ของแบบของเลยอ่ะเออหาอยู่
เออต้องเดินตามหาแล้วแหละ
อืม
แต่เธอก็ได้อย่างหนึ่งที่เธออยากได้นี่เพราะว่าไปตามหามาให้ตุ๊กตาไง
อะไรอ่ะ อ๋อเออตุ๊กตาหนึ่งอย่าง หลบก่อนหลบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อไปกินข้าวเย็นใช่วันนี้เรามีไปกิน่ข้าวเย็น
ใช
ก็เดี๋ยวไปรอดูว่าเราจะไปกินร้านอะไร
ยูฟู
อร่อยไหม
คือกลับไทยเราก็เจอกันอีกสิบคิวประมาณสิบคิว กว่าคิว
ฟัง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 
เราถ่ายสี่สิบกว่าคิว
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่สี่สิบ
ขอกินด้วย
ก็กลับไทยเจอกันอีก
ไอติมเหรอ
สี่วีคตอนนี้มันคือที่สิบแปด
อ๋อ
ไข่ของผม
เอ๊ะกลับไทยเจอกันอีกสามวีคป่ะ สามเป็นสี่ สาม
โอ้ยเสียวฟัน
คือเย็นฟันนะ อ๋อกลับกลับไทยเจอกันอีกสามวีคสิบสองคิว
เสียว
ไหน แกตัดก่อนตัดก่อน รสชาติเป็นไง ตัดตามรอยฟันอ่ะ
ฟัง
เสียว
รสชาติเสียว เอาไปลงแล้วนี่ว่าได้ รสชาติเสียว
ทำไม่ได้อ่ะพี่กัดเอง ต้องกัดทีเดียวอ่ะ
รสชาติเสียวไหม เป็นรอยฟัน
อืม
อร่อยไหม
ชาเขียวแท้ เย้ วันนี้เราเลิกกองเร็ว
ใช่ค่ะตอนนี้เราเลยจะไปหาอะไรกินกัน
ก็เลย ใช
ง่ายๆก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะหนักมาก
่ อืมอืมใช่
ใช
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรเนาะ
่
แต่น่าจะอะไรง่ายๆแหละเนาะเพราะว่าอยากรีบกินรีบนอน
ใช่อะไรง่าย นอนดีกว่า
เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
อืม
โอเค
แช่น้ำอุ่นดีกว่าแช่น้ำอุ่นก่อนแช่น้ำก่อน
เออแช่ ไปแช่ออนเซ็นดีกว่าที่นี่มีออนเซ็น
เดี๋ยวเปิดไว้รอเลยแล้วก็จะนวดให้ด้วย
อืม
นวดแบบเนี้ย
โอเค โอเค ช้อปปิ้งเสร็จแล้วคือคือเราลืมถ่ายเพราะว่าเราอ่ะหน้ามืดตามัวมากเพราะเราหิว
ใช่ ไม่แล้วเวลาเราสองคนอยู่ด้วยกันเราจะหยิบแบบไม่ห้ามกันนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ทุกคนดูว่าเราหยิบอะไรมาบ้าง
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ไม่ก็เธอพูดว่าแบบว่า
สอง สองถุง
มีคนกินอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือเราสองคนปะ
ก็คือหยิบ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 คือเราอ่ะมาเดิน
มันเยอะมาก
แม็กแวลู
แต่ตกใจที่ราคามันถูกเพราะเราหยิบแต่แบบชาดิบ
จริง เยอะมาก
เยอะอะทุกอย่างแล้วอะ
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโชว์ให้ดู
ใช่เดี๋ยวไปโชว์นะ
ที่ ที่พักเนาะว่ามีอะไรบ้าง มื้อเย็นในวันนี้ของพวกเรา
แต่ถือว่าเป็นการเดินช้อปปิ้งที่แบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก
เพราะเราไม่เคยเข้าที่นี่เลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วมันมีแต่ของแบบทุกคนมันสวรรค์นะ
เออ
ของกินน่ะ
มันครบอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครบครบจบในที่เดียวอะ
ครบแล้วอย่าเลิก
ครับผม เฮ้ย ระวัง sorry จ้า นายจ้า
ประสบภัยอยู่นะ
<laughs>
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพากลับไปดู
ใช่ ตอนนี้ขอรีบเดิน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 ไปถึงที่พักก่อนเนาะ
เดิน โอเค
บาย
บายโชว์ว่าเราเอาอะไรมาบ้างนี่เป็นไก่แปะไม
โอเค
้ แล้วก็นี่ เป็นข้าวหน้าปลาดิบรวมซึ่งเราซื้อ่มาสอง
ข้าว ใช คนละหนึ่
คนละหนึ่ง
ง
แล้วเธอซื้อ บะหมี่มาด้วย
บะหมี่
ว่า
บะหมี่แต่ว่าเก็บไว้กินวันอื่นอาจจะอันนี้อาจจะอิ่มไป
ต้องปิด โอเค
ซื้อมาเพิ่ม
แล้วก็ นี่ นี่นี่เดี๋ยวจะ
ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรนะลืมละ
ฮามาจิปะ
เออแล้วก็นี่ไข่หวานของเธอ
จอง
แซลมอน
แซลมอน
แล้วก็เครื่องเคียง
แล้วยังมีขนม
มาอีกมีขนมอีกเยอะแยะมากมายตึ้ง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  ขนมปังอีกบึ้ม
นี่ เธอกินสองคน
ยำ แล้วก็มีซอสด้วยอะซอส
ซอสใช่เธอซื้อซอสมาด้วย
มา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 อีทีกันดีกว่าอันนี้ให้มันเป็นเรื่องของพรุ่งนี้
มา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  ทำอยู่ แบบคอนเทนต์อะ
อืม หมูมันนุ่มๆ มันกัดยากอะสิ
ติดหนัก
อืม อ่ะ ไม่เลิฟหนังอะแกกินหนังไปก่อนได้ไหม
คือมัน เธอดูดเอาไง
อืม
มันไม่ขาดอยู่แล้วมันไม่เหนียว
อืม อร่อยว่ะ อืม ดี จบไปแล้วสำหรับมื้อนี้
อิ่มมาก
อิ่มไหมเรากินเหลือกันเยอะมากเลยแอบเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรเก็บไว้กินเช้า
เราเก็บไว้ได้ใช่
อืม
อิ่มมากอะแต่อร่อย happy นอนหลับฝันดีและคืนนี้ Good night Good night แล้วเธอเงียบทำไมอะ บ๊ายบายนอนก่อน
Good night ไปนอนก่อนเจอกัน ว่าจะไปไหนกินอะไรทำอะไรอีกรอดูครับ
อือฮึ บ๊ายบาย
Good morning
Good morning วันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินกันนะคะ
ใช่ ใช่
ดูหน้าตาอันสดใสของพวกเราเช้านี้
นี่เลย ใช่เลย
เพราะเมื่อคืนน่ะพี่เมย์พาไปเดินนู่นเดินนี่
คำบนหัว ใช่เมื่อคืนเราไป
ใช่เราไปเดินเล่นกัน
ถ่ายรูปตู้สติกเกอร์แต่เราไม่ได้ถ่ายอะเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูอะเพราะเราลืมเอากล้องไป
เออ
แต่เราไปถ่ายตู้สติกเกอร์มา
จริงด้วย แล้วหน้ามัน
ให้อวดรูปได้เลยเลยเลย
แบบว่า
นี่
หน้าเละมาก
ก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกไหมนะ
vlog ของพวกเรา
เจอกัน อี พี หน้า เจอกัน อี พี หน้าค่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหน แต่ว่าถ้าใครอยากให้เราไปทำอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้ แล้วเราก็จะ ไปทำแจก ไปแล้ว
เฟเมเฟมินีน นินคือใครอ่ะ
อุ้ยนี่เหมือนกัน
ใช่เหรอ เฮ้ย มาเต็มเลย
ดูชีวิ่งมาดิ นี่คือลูกฉัน
น่ารักอ่ะ ว่า
กระดาษทิชชู่ที่นี่เขา แอบยุ่ยติดปากอยู่นะ
ไม่กล้าปากเลยบ้างเลย กลัวโดนเอาคืน